ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AK CAR GARAGE แหล่งรวมรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะและอากาศยานที่ล้ำสมัยจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่น่าตื่นเต้นและทรงพลังที่สุดในยุคนี้ นั่นคือ F16RC ปี 2026 เครื่องบินรบที่ถือเป็นวิวัฒนาการใหม่ของตระกูล F-16 Fighting Falcon ที่โด่งดังได้รับการออกแบบและพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้นทั้งด้านเทคโนโลยี ความเร็วและความคล่องตัวโดย F16RC ผสานระหว่างประสบการณ์จากอดีตและนวัตกรรมแห่งอนาคต จนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพและทรงพลังที่สุดแห่งศตวรรษที่ 21 F16RC ปี 2026 เป็นผลลัพธ์จากการพัฒนาเทคโนโลยีการบินทางทหารอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นให้เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการรบในอากาศการโจมตีภาคพื้นดิน หรือภารกิจลาดตระเวนโครงสร้างลำตัวถูกสร้างจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพื่อเพิ่มความทนทานและลดการตรวจจับจากเรดาร์ รูปทรงที่ออกแบบอย่างมีหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้มีเสถียรภาพและควบคุมได้ดีแม้ในความเร็วสูงและระดับความสูงมากหัวใจสำคัญของ F16RC คือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับมหาศาล สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมค 2 หรือเร็วกว่าเสียง 2 เท่าระบบเผาไหม้หลัง Afterburner ช่วยให้เร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วและไต่ระดับสูงได้ในเวลาอันสั้น นอกจากนี้ยังได้รับการปรับปรุงด้านการประหยัดเชื้อเพลิงทำให้มีระยะปฏิบัติการไกลขึ้นโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญในการรบระยะไกลห้องนักบินของ F16RC ได้รับการออกแบบใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลล้ำยุค มีจอแสดงผลระบบสัมผัสความละเอียดสูงหลายจอแสดงข้อมูลการบินและการรบแบบเรียลไทม์ ระบบหมวกนักบินที่เชื่อมต่อกับกล้องและเซ็นเซอร์ช่วยให้สามารถเล็งเป้าหมายได้เพียงแค่มองไปยังทิศทางนั้น เพิ่มความแม่นยำและลดเวลาในการตอบสนอง ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire รุ่นใหม่ให้การควบคุมที่นุ่มนวลและแม่นยำยิ่งขึ้นในด้านเรดาร์และเซ็นเซอร์ F16RC มาพร้อมระบบเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกันในระยะไกล เทคโนโลยีเซนเซอร์ฟิวชันช่วยรวบรวมข้อมูลจากเรดาร์อินฟราเรดและระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อแสดงภาพสนามรบแบบครบถ้วน ทำให้นักบินมีข้อมูลเพียงพอในการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ยังสามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์และการสื่อสารของศัตรู ทำให้เครื่องบินมีความได้เปรียบในสนามรบที่มีการรบแบบเทคโนโลยีสูงด้านอาวุธ F16RC รองรับการติดตั้งอาวุธได้หลายประเภท ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระเบิดนำวิถีและอาวุธโจมตีภาคพื้นรวมถึงติดตั้งปืนกลขนาด 20 มิลลิเมตร สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดระบบอาวุธอัจฉริยะช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและลดความเสียหายต่อพื้นที่โดยรอบ ความยืดหยุ่นในการบรรทุกอาวุธทำให้เครื่องบินลำนี้พร้อมสำหรับภารกิจทุกรูปแบบอีกหนึ่งจุดเด่นของ F16RC คือการปรับปรุงให้มีคุณสมบัติลดการตรวจจับจากเรดาร์ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบเหมือนเจเนอเรชันที่ 5 แต่การออกแบบที่เน้นลดพื้นที่สะท้อนเรดาร์ รวมถึงการใช้วัสดุดูดซับคลื่นและรูปทรงที่เรียบลื่น ช่วยให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้น ทำให้เครื่องบินมีโอกาสรอดและโจมตีได้ก่อนในหลายสถานการณ์ระบบสื่อสารของ F16RC ยังถูกพัฒนาให้รองรับสงครามยุคเครือข่าย สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่น โดรนหรือศูนย์บัญชาการภาคพื้นแบบเรียลไทม์ช่วยให้ปฏิบัติการร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดข้อผิดพลาด ระบบเข้ารหัสข้อมูลขั้นสูงช่วยป้องกันการเจาะระบบหรือการสอดแนมทางไซเบอร์ได้อย่างดีเยี่ยมในด้านการบำรุงรักษา F16RC ได้รับการออกแบบให้ซ่อมบำรุงง่ายขึ้นด้วยระบบวิเคราะห์อัตโนมัติและชิ้นส่วนแบบโมดูลาร์ช่วยลดเวลาในการซ่อมและเพิ่มความพร้อมในการรบ เครื่องบินรุ่นนี้ยังสามารถใช้โครงสร้างพื้นฐานเดิมของ F-16 รุ่นก่อนหน้าได้ทำให้กองทัพอากาศที่มีเครื่องรุ่นเก่าสามารถอัปเกรดได้โดยไม่ต้องลงทุนขนาดใหญ่เมื่อพูดถึงสมรรถนะ F16RC ผ่านการทดสอบในทุกสภาวะทั้งการบินความเร็วสูงการรบในระดับต่ำและภารกิจยาวนานเครื่องบินลำนี้มีเสถียรภาพสูงและตอบสนองการควบคุมได้อย่างยอดเยี่ยมระบบนำร่องและอัตโนมัติที่ล้ำสมัยช่วยให้นักบินสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังรองรับการทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติซึ่งเป็นแนวโน้มขององค์การรบในอนาคตในปี 2026 F16RC จึงถือเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านการออกแบบและเทคโนโลยีทางทหาร มันคือเครื่องบินที่รวมความคลาสสิกและนวัตกรรมเข้าด้วยกันอย่างลงตัวทั้งความเร็วพลังเทคโนโลยีและความคุ้มค่าทำให้ยังคงเป็นกำลังหลักของหลายประเทศทั่วโลก โดยสรุปแล้ว F16RC ปี 2026 คือเครื่องบินขับไล่ที่สะท้อนถึงอนาคตขององค์การรบทางอากาศอย่างแท้จริง ด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังระบบอาวุธอัจฉริยะเทคโนโลยีล่องหนและระบบควบคุมการบินขั้นสูงทำให้มันพร้อมรับมือทุกภารกิจไม่ว่าจะในอากาศหรือภาคพื้นดินหากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีด้านยานยนต์อาวุธและการบินล้ำอนาคตคุณมาถูกที่แล้วนี่คือช่อง AK CAR GARAGE ที่จะนำเสนอรีวิวเชิงลึกและเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์ เครื่องบินและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก อย่าลืมกดถูกใจแสดงความคิดเห็นและที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง AK CAR GARAGE เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาให้คุณได้ชมเร็วๆนี้